สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องส่องคอมเมนต์นะฮะสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับความเห็นของชาวต่างชาติ หลังจากได้เห็นการโชว์ skill dance ของน้องลิซ่าในรายการ Youth With You สาม กับเพลง Lover and Intentions นะฮะ และในซีซั่นสามนี้น้องลิซ่าก็เป็น mentor ด้วยนะฮะ เป็น mentor ต่อจากซีซั่นสองเลยฮอตสุดๆเลยน้องลิซ่าของเราในประเทศจีน เอาละเดี๋ยวเรามาดูความเห็นของชาวต่างชาติกันนะฮะ ว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยนะฮะ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ถึงแฟนใหม่ทุกคน อย่าลืมไปชม Lily Film Official ด้วยนะ บัญชีอย่างเป็นทางการของลิซ่า ขอให้สนุก เม้นนี้โพสต์ไปแค่ สิบห้า ชั่วโมงได้ไป แปดพัน ไลค์ ความคิดเห็นที่สอง คนที่รักการเต้น สั้นๆแต่ได้ไป แปดร้อย ไลค์ ความคิดเห็นที่สาม ใช่ mentor ลิซ่ามอบคุณภาพที่สูงเช่นเคย ฮิฮิ เม้นนี้โพสต์ไป สิบห้า ชั่วโมง ได้ไป หมื่นสี่พัน ไลค์ พระเจ้า นี่นะฮะ ผมไม่ได้โม้นะฮะ หมื่นสี่พัน จริงๆ เดี๋ยวจะหาว่าปลอมคอมเมนต์เหมือนช่องอื่น มีฮิฮิด้วยนะฮะ คนไทยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ชื่อฝรั่งนะฮะ ได้ยอดไลค์ไป หมื่นสี่พัน กับคอมเมนต์อีกประมาณร้อยหนึ่ง เอาล่ะ เรามาดูความคิดเห็นที่สี่กันต่อนะฮะ เธอคือคำจำกัดความที่แท้จริงของเอส และเครื่องจักรแห่งการเต้น ภูมิใจในราชินีและลิซ่ามโนบาลของเรา สำหรับความหมายของเอสก็คือประมาณว่าเป็นตัวยงหรือคนเก่งนะฮะ เมนนี้โพสต์ไปสี่ชั่วโมงได้ไปเบาๆสองร้อยไลค์นะฮะ ความคิดเห็นที่ห้า ลิซ่าเซ็กซี่มาก หนึ่งนาทีต่อมาเธอน่ารักมาก เมนนี้โพสต์ไปสี่ชั่วโมงที่แล้วได้ไปสามร้อยกว่าไลค์นะฮะ เกือบสี่ร้อย ความคิดเห็นที่หก ลิซ่าเป็นราชินีแห่งการเต้น โพสต์เมื่อ สิบห้า ชั่วโมงที่แล้วได้ไป ห้าจุดหก พันไลค์นะฮะ ความคิดเห็นที่เจ็ด คิดถึงลิซ่า ผมรักคุณ สารภาพรักกันแบบนี้ก็ได้ไป แปดร้อย ไลค์ ความคิดเห็นที่แปด ลิซ่าเปลี่ยนจากขโมยแฟนหนุ่มของคุณ มาเป็นขโมยแฟนสาวของคุณอย่างรวดเร็ว เมนนี้เขาน่าจะหมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือใครๆก็ตกหลุมรักลิซ่านะฮะ แล้วก็ได้ยอดไลค์ไป หนึ่งจุดเก้า พันไลค์สำหรับเมนนี้ ความคิดเห็นที่ เก้า การเคลื่อนไหวของลิซ่าหมดจดและแม่นยำมาก เธอรู้วิธีควบคุมพลังงานของเธอได้ดี เธอทำให้ฉันจ้องมองดูเธอตลอดทั้งวิดีโอ นี่คือคุณภาพของนักเต้นหลัก สำหรับเมนนี้ได้ไป สองจุดเจ็ด พันไลค์ ความคิดเห็นที่ สิบ เมื่อใดก็ตามที่คุณดูการเต้นของลิซ่า คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะเต้นรำกับเธอ แม้ว่าคุณจะไม่รู้สึกประหลาดใจว่าเต้นอย่างไร เมนนี้ได้ไป หนึ่งจุดเก้า พันไลค์ ความคิดเห็นที่ สิบเอ็ด ลิซ่าคนโปรดของฉัน หลังจากทอมบอย เธอน่ารักและเท่ในเวลาเดียวกัน เธอน่ารักมากจนทำให้ฉันใจละลาย ทอมบอยที่เขาพูดถึงเนี่ย หมายถึงตอนที่ลิซ่าเต้นเพลงทอมบอยของ Destiny Roger นะฮะ ซึ่งเมนนี้ได้ยอดไลค์ไป เก้าร้อย กว่า ความคิดเห็นที่ สิบสอง ลิซ่าไม่ใช่แค่ไอดอล แต่เธอเป็นนักเต้นที่มหัศจรรย์ ความคิดเห็นนี้ได้ไป หนึ่งจุดเก้า พันไลค์ ความคิดเห็นที่ สิบสาม เสน่ห์ของลิซ่าบนเวทีไม่เคยทำให้ผิดหวัง เธอคือนักเต้นที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน เมนนี้ได้ไป สี่จุดเจ็ด พันไลค์ ความคิดเห็นที่ สิบสี่ เธอสมควรได้รับตำแหน่งนักเต้นหลักและนักเต้นที่ดีที่สุด ความคิดเห็นนี้ได้ไปเบาๆ แปดร้อย ไลค์ ความคิดเห็นที่ สิบห้า เธอเกิดมาเพื่อเป็นนักเต้นที่ดีที่สุด ความคิดเห็นนี้ได้ไปเบาๆ เจ็ดร้อย กว่าไลค์ ความคิดเห็นที่ สิบหก ลิซ่าไม่ใช่แค่ไอดอล แต่เป็นนักดนตรี นักแสดง นักร้อง นักเต้น แรปเปอร์ และนางแมวที่น่ารัก เธอคือทุกสิ่งที่พวกเขาเกลียดชัง เจ้าของเมนต์น่าจะพูดถึงคนที่เกลียดชังลิซ่านะฮะ ว่าลิซ่าเป็นทุกอย่างเลยที่พวกนั้นเกลียดนะฮะ ถือเป็นคอมเมนต์ที่จิกกัดได้แสบเลยนะฮะ เมนต์นี้ได้ยอดไลค์ไป เจ็ดร้อย กว่า ความคิดเห็นที่ สิบเจ็ด ลิซ่า Chinese Thailand Korea Queen เขาหมายถึงเป็นราชินีของจีนนะฮะ ราชินีของไทย ราชินีของเกาหลี ราชินีนักเต้นนะฮะ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบเม้นว่า เป็นราชินีของทั้งโลก แล้วก็มีคนมาแย้งนะฮะ ว่าเจนนี่คือราชินีของเกาหลี แล้วก็มีคนเข้ามาแย้งอีก ว่าลิซ่าคือราชินีของทั้งโลก ไม่ใช่แค่ราชินีของทั้งสามประเทศนี้ สำหรับเจ้าของเม้นได้ไป ห้าร้อย ไลค์นะฮะ เอาล่ะความคิดเห็นที่ สิบแปด นี้จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ เขาบอกว่า ลิซ่าไม่ได้โกหก เมื่อเธอบอกว่าเธอดังสุดๆ ความคิดเห็นนี้โพสต์ไปเมื่อ สิบหก ชั่วโมงที่แล้วได้ไป หนึ่งจุดสาม พันไลค์ เอาล่ะนี่คือความคิดเห็นทั้งหมดของชาวต่างชาตินะฮะ เกี่ยวกับการเต้นเพลง Lover and Intentions ของน้องลิซ่านะฮะ ในรายการ Youth With You ซีซั่น สาม นะฮะ ซึ่งน้องลิซ่าก็ยังเป็น mentor ต่อด้วยจากซีซั่น สอง นะฮะ สำหรับคลิปการแปลคอมเมนต์ชาวต่างชาตินี้ใช้โปรแกรมแปลภาษาช่วยในการแปลนะฮะ หากตกหล่นผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่รับชม.